ทีนี้พวกใดที่ทำมาหากินติดขัด มีแต่หนี้แต่สิน ชีวิตหน้าที่การงานมีแต่อุปสรรค หรือแม้กระทั่งพวกทำมาค้าขาย อยากให้การทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง ตลอดทั้งพวกมีความทุกข์วิตกกังวลภายในจิตใจ สิบอกวิธีบัดนี้ พวกหมู่เจ้าแสวงหาทรัพย์ภายนอก แต่บ่เคยสร้างอริยทรัพย์ภายในให้เกิดขึ้น อุปมาคือจั่งพวกหมู่เจ้านี่ อยากได้วัตถุภายนอกจนมากเกินไป อุปมาคือจั่งจิตใจของเฮานี่เป็นแม่เหล็ก ถ้าแม่เหล็กมันมีพลังใหญ่ มันก็สามารถดึงดูดพลัง วัตถุสิ่งของเหล่านั้นปุ๊บปุ๊บเข้ามาได้เลย ทีนี้ในขณะใดที่พลังจิต คือคลื่นแม่เหล็กของจิต มันน้อย พลังจิตมันน้อย กำลังจิตมันน้อย วัตถุเข้าของสิ่งนั้นต้องอันตรธานหายสูญไป จากที่เคยมีก็ต้องเบิด จากที่เคยมากก็น้อย นะ เพราะนั้นนั่นล่ะคือคนเป็นเบิดบุญ ทีนี้สิบอกวิธีการ ให้พวกเจ้ารู้จักการทำสมาธิทรงฌาน พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสว่า บุคคลใดต้องการให้บ้านเป็นทิพย์ สถานที่ที่ตนอยู่นั้นเป็นทิพย์ มีเทวดารักษา ให้เกิดความคล่องตัวในชีวิตหน้าที่การงานของตน ในบ้านเรือนของตนให้อยู่เย็นเป็นสุข บุคคลนั้นต้องเป็นผู้เจริญฌาน ทำฌานให้มันเกิด เนี่ย เพราะนั้นจิตเข้าสู่ตั้งแต่ฌานหนึ่งนี่ จิตมันเริ่มสงบสงัดจากกิเลส ตามลำดับลำดาเข้าไป ตั้งแต่ฌานหนึ่ง ฌานสอง ฌานสาม บ่ต้องเอาหลายนะ เอาฌานหนึ่งเนี่ย ให้จิตมันอยู่กับลมหายใจนี่แหม ในระหว่างวันนี่ มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งเจ้ารู้ลมหายใจของเจ้าได้ สิมีคำบริกรรมก็ได้ บ่มีคำบริกรรมก็ได้ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ ตื่นนอนมาเอาจัก 10 เทื่อ อาบน้ำแล้วแต่งตัวแล้ว ก่อนจะออกไปทำงานเอาจัก 10 เทื่อ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ แค่นี้แหม แค่มีสติในฮูดังนี่แหม ฌานดังนี่แหม จัก 10 เทื่อ สายๆ มาอีกไปเฮ็ดงานมาแล้ว ว่างจากหน้าที่การงานอีก หายใจเข้ารู้อีกจัก 10 เทื่อ จิตในขณะที่มันรู้ลมหายใจ แต่ละขณะ แต่ละขณะ เวลานั้นมันบ่มีความปรุงแต่งแสว วงหา จิตมันมาจ่ออยู่กับลม จิตมันมาจ่ออยู่กับคำบริกรรม เพียงแค่ช้างกระดิกหู งูแลบลิ้น ไก่กระพือปีก พระพุทธเจ้าเพิ่นว่า <coughs> เวลานั้นจิตของเธอว่างจากกิเลสชั่วขณะ เวลานั้นจิตของเธอ เราตถาคตสรรเสริญว่าบุคคลผู้นั้นจิตของเขาไม่ห่างจากฌาน จิตของเขาไม่ว่างจากฌาน เอาแค่ฌานหนึ่งก็พอแล้วพวกหมู่เจ้าเอ๋ย ความเป็นทิพย์เกิดขึ้นแก่หมู่เจ้าแล้ว จิตมันว่างจากกิเลส ก่อนตื่นนอน เทื่อหนึ่งจัก 10 เทื่อ อาบน้ำเสร็จแต่งตัวเสร็จอีก ฮู้สติลมหายใจจัก 10 เทื่อ แล้วก็สายๆ มาอีกจัก 10 เทื่อ เที่ยงมาบ่ายมาอีกจัก 10 เทื่อ ก่อนนอนอีกนี่แหม จักส่ำอายุเจ้าของนี่แหม หรือว่าจนมันหลับเนี่ย จิตเวลานั้นมันว่างจากกิเลส ความปรุงแต่งแสวงหา ในหนี้สินแก้วแหวนเงินทอง มันบ่มีความคิดตัวนั้น เข้าใจบ่ เอาแค่ชั่วขณะ ฝึกดุๆ ฝึกเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ดุเข้าดุเข้ามันก็ชินเท่านั้นล่ะ เฮ็ดให้มันเคยชินอยู่ในฮูดังเจ้าของนี่ นี่ล่ะคือการสั่งสมพลังจิต ความเป็นทิพย์เกิดขึ้น เทวดามารักษา กำลังเจ้ากรรมนายเวรลดลง บาดที่นี่หากินก็หากินไปตามปกติของพวกหมู่เจ้า ที่เคยไปเฮ็ดไปทำไปหาอยู่หากิน พวกไปเฮ็ดหาอยู่หากินหยังก็ไปเฮ็ดคือเก่าพวกหมู่เจ้าล่ะ แต่ว่าพวกหมู่เจ้าบ่ถิ่มฮูดังแหม บ่ถิ่มสติรู้กับลมหายใจ ในระหว่างวันนี่แหม เพียงแค่มีสติรู้กับลมหายใจเข้าออก เพียงแค่มีสติรู้อยู่ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ลมเข้าสั้น ลมออกสั้น ลมเข้ายาว ลมออกยาว ลมเข้ากระทบจมูก รู้แค่นี้แหม บ่ต้องตามลงไปฮอดลิ้นปี่ ฮอดหน้าเอิก ฮอดท้อง ฮอดไส้ ฮอดสะดือหรอก เอาแค่ลมกระทบจมูกอยู่ซานดังนี่ก็พอแล้ว 10 เทื่อ 10 เทื่อ 10 เทื่อ พวกหมู่เจ้าหายใจเบิดมื้อ แต่พวกหมู่เจ้าบ่มีสติรู้อยู่นำลมหายใจ มันอัศจรรย์ล้ำลึกเด้อพวกหมู่เจ้าเอ๋ย เป็นหยังแค่ฮู้ลมหายใจเข้าออกแค่นี้พวกหมู่เจ้าเฮ็ดบ่ได้ พวกหมู่เจ้าก็จำเป็นที่จะต้องทุกข์เดือดร้อนวิตกกังวลต่อไป ข้อยให้ของดีอันเลิศอันประเสริฐแล้ว แม่นหมู่เจ้าสิไปเสริมเสน่ห์ เสริมมงคล มีนางกวักสาลิกามาเสริมอยู่ในกระป๋องเงินพวกหมู่เจ้าหลายปานใดก็ตาม ตราบใดที่พวกหมู่เจ้ายังดิ้นรนแสวงหา ความวิตกกังวลก็เกิดคือเก่า เพราะใจมันบ่ได้เกิดการพักผ่อน จิตบ่ได้เกิดความพักผ่อน มันมีแต่ดิ้นรนแสวงหา ไปกับแสวงหามงคลภายนอก แต่มงคลภายในบ่เกิด สถานที่หม่องนั้นก็บ่เป็นทิพย์ เพราะใจมันบ่มีความสงบ เมื่อเฮามีสติย้อนกลับเข้ามาสู่จิตใจนี่แหม ความเป็นทิพย์เกิดขึ้น จิตว่างจากกิเลสชั่วขณะ มันก็เป็นฌานที่หนึ่งแล้ว ลมหายใจเข้าพุท ลมหายใจออกโธ หรือไม่บริกรรมพุทโธก็ได้ มีสติรู้ลมเข้าลมออกแค่นั้นชั่วขณะ มีสติรู้อยู่แค่นี้ เวลานั้นจิตของเธอเป็นทิพย์ เวลานั้นสถานที่ตรงนั้นเป็นทิพย์ แล้วก็แผ่เมตตาออกไป ขอส่วนกุศลนี้จงถึงแด่ สิแผ่ตอนนั้นก็ได้ บ่ต้องหาน้ำมากรวด สิแผ่ตอนแลงก่อนนอนก็ได้ มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งสติกลับเข้าสู่ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก แค่นั้น ถ้าพวกหมู่เจ้าเฮ็ดจั่งซี้ได้ทุกมื้อ ทุกมื้อ ทุกมื้อ ผู้ใดมีความรู้สึกลมเย็นกระทบบริเวณจมูกก็รู้อยู่แค่นั้น ถ้าเราทำอย่างนี้ได้บ่อยๆ บ่อยๆ ความชินก็เกิด ทำให้บ่อย ทำให้ชิน ทำให้มาก นี่แหละคือการเจริญฌาน การเจริญฌาน การทรงฌาน ความเป็นทิพย์เกิดขึ้น เฮ็ดไปเถอะนา ทุกมื้อ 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 เจ้าว่าละ บ่เกิน 3 เดือน บ่เกิน 4 เดือน ชีวิตครอบครัวการงานของพวกหมู่เจ้าสิดีขึ้นดอกนะ เฮ็ดก็เฮ็ดคือเก่าล่ะ ทำมาหากิน แต่บ่คือเก่าแค่เอาสติเข้ามาใส่ในฮูดัง ทรัพย์ภายนอกหาคือเก่า แต่ว่าสร้างอริยทรัพย์ภายใน คือลมหายใจเข้า ลมหายใจออก โตนี้ล่ะคือเฮ็ดให้จิตสงบ จิตว่างจากอารมณ์โลภโกรธหลงชั่วขณะ จิตเป็นทิพย์ จิตเกิดคุณงามความดี บ่ว่าผู้ใดสิว่าอิหยังทำอิหยังให้หมู่เจ้าโกรธ หมู่เจ้าเคียง หมู่เจ้าเครียด หมู่เจ้าแค้นก็ตาม กลับเข้าสู่ลมหายใจเลย นั่นล่ะ มันก็เป็นตัวระงับดับได้ ในอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวง จิตก็บ่เศร้าหมอง เมื่อจิตมันบ่เศร้าหมอง มันเกิดพลังจิต เมื่อจิตมีพลังเสร็จปุ๊บ ใจดีใจสบาย ภายนอกรอบข้างสิวุ่นวายปานใด ใจเจ้าก็ดี ใจเจ้าก็สบาย บุคคลผู้มีความสงบ มีสติ มีปัญญา บุคคลนั้นย่อมหาทรัพย์ได้ ทรัพย์ที่หามาได้ ย่อมไม่อันตรธานหายไป จึงเรียกว่าทรัพย์ที่หามาได้นั้น ใช้ก็เป็นสุข บุคคลผู้ทำฌานให้เกิดขึ้น เทวดาย่อมรักษา เห็นบ่ล่ะ อานิสงส์หลายเด้อ พวกหมู่เจ้าเอ๋ย อย่าพากันไปแสวงหาแต่มงคลภายนอก วัตถุมงคลเครื่องรางของขลัง สร้างมงคลให้เกิดภายใน นี่แหละ พอหมู่เจ้าเฮ็ดจั่งซี้ได้เสร็จปุ๊บ นี่ล่ะ หน้าที่การงานพวกหมู่เจ้าเจริญรุ่งเรือง ทรัพย์ การมาของทรัพย์ก็คล่องกว่าเก่า การมาของทรัพย์คล่องกว่าเก่า พวกมีสินพะรุงพะรังนี่ก็สิเริ่มจางคายหายไปดอก ตราบใดที่พวกหมู่เจ้ายังแสวงหามงคลภายนอก หมอดูหมอผีร่างทรงวัตถุมงคลภายนอกมาเสริมเพื่อที่จะให้หน้าที่การงานพวกหมู่เจ้าดีขึ้นนั้น ได้แค่เปอร์เซ็นต์เดียวเท่านั้นล่ะ ตราบใดที่พวกหมู่เจ้ายังบ่เฮ็ดจั่งซี้ ถ้าเฮ็ดจั่งซี้ได้ปั๊บ คือจั่งอาตมาบอกแล้ว วิบากกรรมเจ้าลดน้อยถอยลง คุณงามความดีของจิตเพิ่มขึ้น เพราะพวกหมู่เจ้าเจริญฌานทรงฌาน เทวดาทั้งหลายเหล่านั้นมาลุ้มล้อมรักษา ในเวลาที่เจ้ามีสติอยู่ในอารมณ์ของฌาน อารมณ์ของจิตที่มันสงบ เพียงแค่ช้างกระดิกหู งัวบินไก่กระพือปีก บ้านของพวกหมู่เจ้าก็อยู่ก็เป็นสุขเยือกเย็น ร่มเย็น จิตใจของพวกหมู่เจ้าก็เกิดความสบาย ทำมาหากินอันใดก็คล่องไปเบิด บุญที่หมู่เจ้าทรงฌาน ตลอดทั้งเทวดาที่มาอนุโมทนามาลุ้มล้อมรักษาในเวลาจิตของพวกหมู่เจ้าเป็นทิพย์ทรงฌานเจริญฌาน เห็นบ่ เทวดาเขาสิเคิกมาให้ดอก โอ้ย คนผู้นี้เขาทรงฌาน เขาเจริญฌาน มา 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 อันใดก็สิเกิดแก่พวกหมู่เจ้า เพราะใจดีใจสบาย ทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มดีไป ถ้าใจบ่ดีใจบ่สบายแล้ว เทวดาใดเขาสิเข้าใกล้ อย่าว่าแต่มงคลภายนอกเลย มงคลภายในบ่มี อย่าหวัง อย่าหวัง ให้พากันมีสติมีปัญญาเด้อ อย่าพากันไปดิ้นรนแสวงหา ให้เสียการเสียเวลา เฮ็ดให้มันเกิด